ตู้กดน้ำสองระบบ มีน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อน เป็นแบบคว่ำถังน้ำไว้ด้านบน เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลย แถมราคาไม่ถึง หนึ่งพัน ด้วย จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ unbox กันเลยนะครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีตู้กดน้ำสองระบบ และคู่มือการใช้งาน ปลั๊กไฟหัวแบบสองขา ที่กดน้ำเย็น ที่กดน้ำร้อน ด้านล่างมีฝา ข้างในวางของได้นะครับ มีกล่องใส่น้ำทิ้ง เอามาวางตรงนี้ วางลงไปได้เลย อันนี้เป็นทางด้านบน ตรงนี้เป็นที่วางถังน้ำ เปิดออกทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดได้ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็วางลงไปนะ แล้วก็หมุนล็อกไว้นิดนึง อันนี้เป็นทางด้านซ้าย อันนี้เป็นทางด้านขวา มีช่องระบายอากาศทั้งซ้ายและขวา อันนี้เป็นทางด้านหลัง ปุ่มทำความเย็น ปุ่มทำความร้อน ช่องระบายอากาศ เดี๋ยวลองถังน้ำมาใส่นะครับ ใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คว่ำถังน้ำลงไปได้เลย เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ กดสวิตช์ไฟทำความเย็น กดสวิตช์ไฟทำความร้อน บริเวณด้านหน้าเครื่องจะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ สีแดงคือน้ำร้อน สีเขียวคือน้ำเย็น เดี๋ยวลองเปิดทิ้งไว้สักพักนึง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเย็นขนาดไหน ผมเปิดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ สำหรับอุณหภูมิของน้ำร้อน เมื่ออุณหภูมิได้แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ส่วนน้ำเย็นไฟก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เริ่มกันที่น้ำเย็นก่อนเลยนะครับ กดตรงนี้ น้ำก็จะไหลออกมาแบบนี้เลยนะ น้ำไหลเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวลองนิ้วจุ่มให้ดูนะครับ เฮ้ย น้ำเย็น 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 เดี๋ยวผมจะลองวัดอุณหภูมิน้ำเย็นให้ดูนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิบ้านอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะ อุณหภูมิน้ำในแก้วนี้ประมาณ ยี่สิบสาม นะครับ ด้านข้างมีไอน้ำเกาะเลยนะ เดี๋ยวจะลองลูบให้ดู ไอน้ำเย็นเกาะเลยนะ น้ำเย็นดื่มชื่นใจนะครับ มาดูน้ำร้อนกันบ้างนะครับ โอ้โห ควันออกมาเลยนะ น้ำร้อนเนี่ยร้อนไวมากเลยนะ เสียบแป๊บเดียวก็ร้อนแล้ว ลองวัดอุณหภูมินะ โอ้โห หกสิบแปด องศา หกสิบแปด หกสิบเก้า ประมาณ หกสิบแปด องศานะครับ จับแก้วน้ำแทบไม่ได้เลยนะครับ ร้อนมากจากการทดลองใช้งานตู้กดน้ำตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยนะครับ สามารถกดได้ทั้งน้ำร้อนและก็น้ำเย็น ใช้งานง่ายสะดวกดีเลยนะครับ แถมราคาก็ไม่ถึงพันด้วยนะ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ